กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟ 12 พฤษภาคม 2567 บ้านดอนหวาย ตำบลโนนชัยศรี อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับผม รายการบั้งไฟมีดังต่อไปนี้ บั้งที่ 1 ปิยะสุดขอบฟ้า ฟ้า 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 บั้งที่ 2 ปู่ศรีเบิกฟ้า ฟ้า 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 บั้งที่ 3 เสือเฒ่า เฒ่า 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 บั้งที่ 4 ทำยุ่น ยุ่น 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 บั้งที่ 5 ดงบังยุคใหม่ ใหม่ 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 ขวัญใจประเพณี บั้งที่ 6 เทพพนม เทพพนมนะครับ บั้งที่ 7 น้องจิราพร น้องจิราพรนะครับ บั้งที่ 8 บั้งที่ 9 บั้งที่ 10 ยังไม่มีรายการนะครับ รอสักครู่นะครับผม ส่วนตุลาการโดยเรดาร์ตุตุ เกิบอยู่ไส เกิบอยู่ไส อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจนะครับผม ส่วนหมัดเด็ดลุงหลอดนะครับผม บั้งไฟมีบ่หลาย ห้าหมัดแขนๆ นะครับผม เชียร์บั้งละส่ำกันนะครับผม บั้งที่ 1 ปิยะสุดขอบฟ้า ทำยุ่น ดงบังยุคใหม่ เทพพนม น้องจิราพรนะครับ ห้าบั้งห้าหมัดเด็ดเลยทีเดียวนะครับผม รับรองหวานเจี๊ยบ อ่ะ เป็นหมัดเดานะครับ บ่แม่นหมัดเด็ดนะครับผม บอกไว้ก่อนนะครับ เป็นความชอบส่วนตัวนะครับ บ่ได้เกี่ยวค่ายไฟใดๆ ทั้งสิ้น บ่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวครับ เห็นด้วยก็ตาม เห็นต่างก็สวนนะครับผม ไกลหม่องใดไปหม่องหั้น ขอบคุณที่ติดตามรับชม ลุงหลอด FC สวัสดีครับ รายการบ่หลายเลยต้องอ่านช้าๆ นะครับผม